สิทธิมนุษยชนกับการชุมนุมทางการเมืองปัญหาใหญ่ที่นานาประเทศได้รับ แต่ประเทศไทยกลับได้รับคำชื่นชมในการปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมนะครับ จู่โจม-วันสิทธิมนุษยชนสากล วันนี้ยังคงคุยกับคุณประกายรัตน์ ต้นธีรวงศ์ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ผู้ทำหน้าที่ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เนื่องในวันสิทธิมนุษยชน Human Rights Day คุณประกายรัตน์บอกว่าการแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เช่นเดียวกับองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆนะครับ ประชุมร่วมกันไม่ได้ ต้องประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนจากประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศไทยได้รับคำชื่นชมด้วยครับ
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็เป็นประเทศที่ใกล้เคียงกับเรานะคะ รวมกัน หก ประเทศ เราเพิ่งประชุมทางไกลนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ประชุมแบบทางไกล คุยกันว่าในแต่ละประเทศเนี่ยมีผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเนี่ยในมิติไหนมั่ง แล้วรัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยได้แก้ไขอะไรไปอย่างไรนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ต้องเป็นที่น่ายินดีนะคะ ว่าประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมนะคะ ว่ารัฐบาลเรานะคะ ผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็สามารถที่จะเอาอยู่นะคะ
ร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้ฟื้นตัวสู่สภาพดีขึ้น ยืนหยัดเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ จู่โจมสิทธิมนุษยชนกับการชุมนุมทางการเมือง คุณประกายรัตน์ผู้ทำหน้าที่แทนประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติบอกว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติรวมทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์การชุมนุมอยู่เป็นระยะระยะนะครับ
และตัวกรรมการสิทธิ์เองนะคะ เดี๋ยวก็มอบหมายให้ท่านลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ ก็ตอนนี้กรรมการสิทธิ์ก็ซื้ออุปกรณ์ไว้ป้องกันแล้วเหมือนกันนะคะ
และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่มีความเห็นที่แตกต่างตระหนักและเคารพในหลักสิทธิมนุษยชนซึ่งกันและกัน
ทั้งฝ่ายรัฐบาลที่ท่านต้องดูแลการชุมนุมโดยสงบเนี่ยเป็นสิทธิ์ของประชาชนนะคะ แต่การชุมนุมโดยสงบเนี่ยก็ต้องไม่ละเมิดกฎหมายก็ต้องไม่ไปกล่าวร้ายหรือว่าไป ริดรอนสิทธิเสรีภาพนะคะหรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลอื่น
เคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ขจัดการเลือกปฏิบัติ เชื่อมั่นในความเท่าเทียมของบุคคล และความหลากหลาย อันเป็นความงดงามของสังคมประชาธิปไตย เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าฝ่าฟันทุกปัญหาไปได้นะครับ ช่วงถามแรงตอบแรง ตัวแทนของผู้ชุมนุมกลุ่มต่างๆ มุ่งเป้ามาที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ฝากคำถามไว้เยอะแยะมากมายครับ
ณตอนนี้ก็ยังทราบข่าวได้แค่ว่า สังเกตการอยู่เฉยๆแล้วคณะกรรมการสิทธิ์ ไปอยู่ตรงไหนอยู่ทำอะไรอยู่คะกระบวนการเยียวยาฟื้นฟูมีไหม และขณะเดียวกันกลุ่มนักศึกษาที่ถูกคุกคามมีคณะกรรมการสิทธิ์หรือมีกรรมการคนไหนหรือมีคณะทำงานตอนไหนมาดูแลมาเยียวยามาปกป้องหรือยัง
รัฐสภาได้ตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์แล้วนะครับก็ได้แต่หวังว่าทุกฝ่ายจะหาทางออกร่วมกันโดยสันติวิธีโดยเร็วนะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปานะกะป๋าแหงมนี่คือต้นฟ้าทะลายโจรที่กระผมปลูกไว้ที่บ้านนะครับใครไม่เคยเห็นนี่แหละครับนี่แหละครับต้นฟ้าทะลายโจรหน้าตาอย่างนี้ครับข่าวดีแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบอกว่าหลังจากศึกษานำร่องสกัดสารฟ้าทะลายโจรต่อผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า การทดลองในผู้ป่วยระดับความรุนแรงน้อยที่ตรวจพบเชื้อไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากมีอาการนะครับพบว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รับประทานสารสกัดฟ้าทะลายโจรขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันทุกรายนะครับมีอาการดีขึ้นก็เตรียมต่อยอดนะครับวิจัยในผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อดใจรออีกสักนิดนะครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปาหน้ากระปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน